ครับมาดูเสื้อการ์ดของ BMW บ้างนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ XL นะครับ ถ้าเทียบไซส์ไทยเป็นไซส์ XL อก ห้าสิบ ยาวหัวไหล่ถึงชายเสื้อ สามสิบ นะ ตัวนี้ reflect นี่ชัดดีมากนะครับ ด้านหลังชัดเลยนะครับ การ์ด ข้อศอกหัวไหล่หลังให้มาครบทั้ง ห้า จุดนะครับ เม็ดมะยมนะครับ กระดุมทุกเม็ดปั๊ม BMW นะครับ แล้วก็ รวมทั้งซิปด้วยนะครับผมนี่ นะฮะ ข้างใน นะครับ เป็นงานกันน้ำนี่นะครับ เป็นงานกันน้ำด้วยนะครับ ผมเป็น waterproof นะครับ ชายปรับรัดได้นะครับ แล้วก็มีเชือกเก็บไว้ด้วยอย่างดีนะครับ ตัวนี้ผ้า ใส่สบายมากนะครับบอกว่าเลยไม่ร้อนไม่ร้อนตามสไตล์ของ บี เอ็ม นะครับ ตัวนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ สามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ BMW นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวดูให้ ดูเพื่อนๆดูรุ่นอะไรนะครับ นี่ นะครับนี่ นะครับ แล้วก็กาดนะฮะ ตัวนี้ราคา สามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สนใจทักน้องแอมมี่มาเลยนะครับ สวัสดีครับ